Practical Point ย่อยมาแล้ว Podcast รายการที่จะนำทุกคนมาพบกับคอนเทนต์วิชาการฟังสบาย ให้เรื่องหัวใจเป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณ brought to you by สมาคมแพทย์โรคหัวใจแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์
สวัสดีนะครับ พบกับผมนายแพทย์ธีรพัฒน์ยิ่งชนเจริญนะครับ และนี่คือ Practical Point ย่อยมาแล้ว Podcast รายการที่ทำให้เรื่องหัวใจเป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณนะครับ และแล้ววันนี้เราก็เดินทาง episode ที่ ห้า กันแล้วนะครับ วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษนะครับ ที่ท่านให้เกียรติอย่างมากกับรายการเรานะครับ สวัสดีนะครับ อาจารย์ชัยชาญครับ
สวัสดีครับ
ครับ ขอบพระคุณอาจารย์ชัยชาญที่ให้เกียรติมาเป็น guest กับเราในวันนี้นะครับปัจจุบันอาจารย์ชัยชาญดำรงตำแหน่งนายกสมาคมต่อมไร้ท่อแห่งประเทศไทยนะครับ และเป็นนายกสมาคมโรคหลอดเลือดแดงแห่งประเทศไทยด้วยนะครับ วันนี้พิเศษมากๆนะครับ ที่เราเปลี่ยนจากโทนของ guideline โรคหัวใจมาเปลี่ยนมาคุยกันเรื่องของ guideline เบาหวานนะครับ ก็พอดีว่ามีเรื่องของ guideline ในประเทศไทยนะครับ ที่ปรับปรุงฉบับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ เนื้อหาก็จะแบ่งเป็น สาม ส่วนนะครับ ในส่วนแรกเราก็อยากจะให้อาจารย์ชัยชาญช่วยสรุปให้เราฟังนิดหนึ่งนะครับ ว่า guideline ฉบับใหม่เนี่ยนะครับ มีอะไรที่มีส่วนที่ปรับปรุงแล้วก็เปลี่ยนแปลงยังไงบ้างนะครับ อาจารย์
ครับขอบคุณครับสำหรับการเปลี่ยนแปลงของ guideline การรักษาโรคเบาหวานในประเทศไทยของสมาคมโรคเบาหวานที่ออกเมื่อประมาณปลายปีที่แล้วนะครับก็มีอยู่สี่หัวข้อใหญ่ๆสำคัญนะครับอันที่หนึ่งก็คือการพิจารณาเลือกใช้ยาในผู้ป่วยที่มี comorbidity นะฮะอันนี้ก็เป็น จุดเปลี่ยนสำคัญนะครับ ตามการรักษาที่ เอ ดี เอ Guideline กับ อี เอ เอส ดี Guideline recommend ไว้นะฮะ guideline บ้านเราก็ล้อไปกับเขานะครับว่าในคนที่มี comorbidity ที่เป็น เอ เอส ซี วี ดี heart failure หรือ ซี เค ดี เนี่ยก็จะพิจารณาใช้ยาในกลุ่ม เอส จี แอล ที ทู inhibitor กับ จี แอล พี วัน receptor agonist เนี่ยเป็นยาหลัก อย่างไรก็ตามนะก็มีข้อที่โน้ตไว้ด้วยนะฮะว่าในกรณีถ้ามีปัญหาค่าใช้จ่ายเนี่ยก็สามารถใช้ยาในกลุ่มอื่นได้เช่นเดียวกันนะครับ การเปลี่ยนแปลงอันที่สองนะครับก็คือ second line drug after metformin นะฮะถ้าใครยังจำได้ใน guideline เดิมนะเราก็จะบอกว่ายาตัวที่สองหลังจาก metformin เราก็ recommend ให้ใช้ sulfonylurea นะใน guideline เมื่อปีที่แล้วเนี่ยเราก็มีการเปลี่ยนแปลงว่าในยาตัวที่สอง after metformin สามารถให้เลือกได้ทั้ง sulfonylurea แล้วก็ pioglitazone นะเพราะว่าเมื่อสองปีที่ผ่านมามันมีการศึกษาที่ชื่อว่า TOSCA-IT นะครับซึ่งเอาคนไข้ type two diabetes นะครับที่ failure ต่อ metformin มาเปรียบเทียบการใช้ sulfonylurea กับ pioglitazone ก็ปรากฏว่าผลในการเกิด cardiovascular disease ไม่ได้แตกต่างกันนะครับนี่เราก็ใน guideline อันใหม่เนี่ยเราก็ให้ position ของ pioglitazone เทียบเท่ากับ sulfonylurea นะครับ ส่วนที่สามนะฮะที่มีการเปลี่ยนแปลงก็คือระดับน้ำตาลที่เริ่ม combination นะครับเรารู้ว่าในคนไข้เบาหวานบางรายที่ ตอนมาครั้งแรกเนี่ยมีระดับน้ำตาลค่อนข้างสูงนะสามารถให้ early combination drug ได้นะฮะใน guideline นี้เราก็ใช้ตัวเลขระดับ fasting plasma glucose ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิกรัม per deciliter หรือ เอ วัน ซี ตั้งแต่ เก้าเปอร์เซ็นต์ นี่ก็สามารถ start combination drug ได้นะครับแล้วก็อันที่ สี่ ก็คือเป็นเรื่องของยาตัวใหม่ๆที่เข้ามาในประเทศไทยก็คือ co-formulation ของ จี แอล พี วัน receptor agonist กับ basal insulin นะครับซึ่งก็มีที่กล่าวไว้ว่าสามารถใช้ after failure ต่อ โอ เอ ดี หรือ after basal insulin หรือ after จี แอล พี วัน receptor agonist ครับอันนี้ก็เป็นข้อสรุปคร่าวๆที่ มีการเปลี่ยนแปลงใน guideline อันใหม่ครับ
ครับ ขอบคุณอาจารย์ชาญมากนะครับ ก็ หลักๆก็คงจะเป็นเรื่องของ medication แล้วก็เป็นเรื่องของการประเมินตามกลุ่ม comorbidities นะครับอาจารย์ คราวนี้ก็มาถึงช่วงที่ สอง ซึ่งก็เป็นคำถามจากทางบ้านนะครับ ซึ่งเราก็รวบรวมคำถามของผู้ที่สนใจใน field นี้แล้วก็อ่าน guideline นะครับ แล้วก็มีคำถามจากกระถามอาจารย์อยู่ประมาณ สาม ข้อนะฮะ ข้อแรกเนี่ยก็คือว่าการประเมินเรื่องของ cardiovascular risk นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็น guideline ของฝั่ง อี เอส ซี ก็จะมีแนวทางในการประเมินว่าผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยแบ่งเป็นกลุ่ม high หรือ very high cardiovascular risk อย่างเงี้ยนะครับ หรือ เอ ดี เอ เนี่ยก็อาจจะเลือกวิธีการประเมินตามว่า comorbidities อะไรอย่างเงี้ยนะครับ guideline ไทยในส่วนตรงนี้เนี่ย มีคำแนะนำเรื่องการประเมิน cardiovascular risk ยังไงบ้างไหมครับ แล้วก็ในทางปฏิบัติจริงๆเนี่ยอาจารย์มีคำแนะนำยังไงเกี่ยวกับการประเมินผู้ป่วยกลุ่มนี้ไหมครับ
ในแง่ของ cardiovascular risk ใน guideline บ้านเราเอ่อฉบับใหม่ก็ไม่ได้เน้นตรงนี้นะครับ ไม่ได้แบ่งแบ่งเป็น very high หรือ high risk นะครับ เพราะว่าเราจะแบ่งเป็นแค่ในกรณีถ้ามี เอ เอส ซี วี ดี ร่วมด้วยก็จะเอา แอล ดี แอล น้อยกว่า เจ็ดสิบ นะในกรณีถ้าไม่มีก็เอา แอล ดี แอล น้อยกว่า ร้อย แต่ในทางปฏิบัติ practical point เนี่ยที่ผมใช้กันนะครับ นอกจากเรามี Thai ซี วี Risk Score แล้วเนี่ยก็มักจะใช้ Framingham Risk Score นะซึ่งมี หก หัวข้อใหญ่ๆนะครับที่จะประเมินว่าคนคนนั้นมี ซี วี risk สูงไหม อันที่ หนึ่ง คืออายุนะครับ อันที่ สอง family history ของ premature atherosclerosis นะอันที่ สาม hypertension อันที่ สี่ poor control diabetes นะอันที่ ห้า ซี เค ดี อันที่ หก คือ smoking นะถ้าคนไข้มีตั้งแต่ สองสาม ข้อขึ้นไปเนี่ยถือว่า very high ซี วี risk นะครับ
อืมขอครับอาจารย์ very practical มากเลยครับคำถามที่สองครับก็คือว่าด้วยความที่ audience ของเรานะครับเป็นเป็น cardiologist เป็นส่วนใหญ่นะครับ ก็อยากจะถามความเห็นทาง endocrinologist ว่า บทบาทของหมอหัวใจนะฮะในการดูแลผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยอาจารย์คิดว่าเรามีส่วนช่วยในส่วนตรงไหนดี หรือว่าเวลาอาจารย์ practice จริงๆ อาจารย์เริ่ม consult cardio ตรงไหนบ้างที่ทำให้เราเริ่มเริ่มเข้าไปช่วยดูอะไรเงี้ยแหละครับอาจารย์
ผมว่าหมอ cardio ก็สามารถรักษาคนไข้เบาหวานได้ตั้งแต่ที่เป็น newly diagnosed diabetes นะฮะก็ถ้าในแง่ของการ control น้ำตาลที่ไม่ยากนะก็สามารถรักษาได้นะครับ ส่วนในแง่ของ endocrinologist ที่จะ consult cardiologist เนี่ยแน่นอนถ้าเกิดเกิดปัญหาแล้ว เช่นมี เอส ซี วี ดี แล้วหรือมี heart failure แล้ว แน่นอนเราก็จะ consult cardio ให้ดูร่วมด้วย แต่ผมคิดว่าเราควรจะ ให้ cardio ช่วยเราอีกบางอย่างนะครับ คือ early detection ของ heart failure กับ early detection ของ A S C V D โดยเฉพาะอย่างยิ่งในคนที่มี symptomatic ที่มี unexplained dyspnea หรือคนไข้เหนื่อยง่าย หรือว่ามี atypical chest pain เนี่ยเราไม่แน่ใจนี่จะ consult cardio เสมอนะครับ แล้วก็ในกลุ่มที่มี multiple risk factor มากๆดังที่เมื่อกี้ผมกล่าวแล้วเนี่ยอาจจะให้ cardio ช่วยประเมินว่า เอ๊ะ แกมี asymptomatic A S C V D หรือ heart failure หรือไม่นะครับ
ครับขอบคุณครับอาจารย์คำถามที่ สาม ก็จะเป็นคำถามที่จริงๆโดนถามบ่อยนะครับ เรื่องของ first line agent นะครับว่าเอ๊ะเป็น metformin first หรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยด้วยความที่ยากลุ่มใหม่ๆเนี่ยเขาเริ่มมีเอ่อ benefit ของ cardiovascular benefit ชัดเจนเนี่ยจะใน guideline ไทยจะมีช่องที่เขียนเกี่ยวกับว่าอาจจะไม่ต้องผ่านเมทฟอร์มินมาก่อนหรือเปล่า แล้วก็พิจารณาใช้ยากลุ่มที่มี cardiovascular หรือ renal benefit ก่อน ตรงนี้อาจารย์มีมีความเห็นว่ายังไงบ้างครับ
จริงๆ ผมก็เห็นด้วย ร้อยเปอร์เซ็นต์กับที่guideline ไทยเขียนนะฮะ เพราะตัวผมเองเนี่ยผมเชื่อว่ายา เอส จี แอล ที ทู inhibitors หรือ จี แอล พี วัน receptor agonist เนี่ยมี indication ในแง่ของการรักษา ภาวะ A S C V D นะครับ หรือตัว heart failure หรือตัว ซี เค ดี เนี่ย เอส จี แอล ที ทู inhibitors เนี่ยมี indication ในการรักษา สอง ภาวะนี้นะ ผมให้นึกถึง statin หรือ aspirin นะถ้าคนไข้มี A S C V D เราต้องกิน statin เราต้องกิน aspirin ก็นึกถึงว่าถ้ามี A S C V D กับเบาหวาน ก็ควรจะใช้ยา เอส จี แอล ที ทู inhibitor หรือตัว จี แอล พี วัน receptor agonist นะ ซึ่งจริงๆ แล้วคนไข้ก็ไม่จำเป็นจะต้องได้เมทฟอร์มินมาก่อนนะครับ เพราะใน clinical trial ที่เป็น evidence based เนี่ยก็ไม่ใช่ทุกคนที่ได้เมทฟอร์มินนะประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ที่มีเมทฟอร์มินอยู่ แล้วก็มีการทำ subgroup analysis ว่าไม่ว่าจะได้เมทฟอร์มิน at baseline หรือไม่ได้เมทฟอร์มิน at baseline เนี่ย benefit ก็ไม่ได้แตกต่างกันนะผมอยากให้มองยาสองกลุ่มที่พบว่ามันมี benefit ในแง่ของเอ่อเขาเรียก compelling indication ใน สาม ภาวะเนี่ยเป็นเหมือนกับยารักษา heart failure เป็นยารักษา ซี เค ดี หรือเป็นยาที่รักษา A S C V D by โมเลกุลของตัวยามันเองครับ
ซึ่งใน guideline ไทยก็ได้มีdenote เกี่ยวกับเรื่องว่าถ้ามี cost concern อ่าก็จะสามารถที่จะ ใช้ยาที่อาจารย์กล่าวไปก่อนหน้านี้ที่เป็นเป็นยาที่อยู่ในบัญชียาหลัก
ใช่ครับ เพราะว่าเราต้องยอมรับว่ายา จี แอล พี วัน receptor agonist และ เอส จี แอล ที ทู inhibitors เนี่ยไม่สามารถเบิกจ่ายได้ในประกันสังคมหรือ สามสิบ บาทนะครับ เพราะฉะนั้น guideline ไทยนี่เขียนสำหรับ general practitioner เพราะฉะนั้นถ้าเขาไม่สามารถใช้ยา สอง ตัวนี้เพราะคนไข้ไม่สามารถ afford ได้เนี่ยแน่นอนก็ใช้ยาตัวอื่นที่safe ต่อ cardiovascular นะครับ แล้วก็สามารถลดน้ำตาลเป็นตัวแทน แต่แน่นอนนะครับ มันก็ไม่มี evidence base ได้ดีเท่ากับยาที่เมื่อกี้กล่าวถึงนะครับ
ครับก็จริงๆ พอดีเรามีเวลาเหลือนิดนึงก็เลยผมอาจจะถามเองเพิ่มอีกสักหนึ่งคำถามนะครับ เป็นคำถามที่พบบ่อยก็คือ อาจารย์เคยมีประสบการณ์หรือว่าอาจารย์ combine เอ่อ จี แอล พี วัน กับ เอส จี แอล ที ทู inhibitor เลยตั้งแต่ต้นไหมครับหมายถึงว่าในกรณีไหนบ้างที่ที่อาจารย์อยากจะใช้ combination drug ของคู่นี้เลยไหมอย่างเงี้ยครับ
อ๋อก็ผมใช้ combination drug คู่นี้เยอะนะฮะไม่ได้เพียงแค่คนไข้ที่เป็น เอ เอส ซี วี ดี ส่วนใหญ่คนไข้ที่ยังไม่มี เอ เอส ซี วี ดี ซะด้วยซ้ำนะใช้เพื่อทำการลดน้ำหนักนะครับนะเพราะเรารู้ว่ายาทั้งสองกลุ่มนี้ช่วยในการลดน้ำหนักได้ดีนะทั้งคนไข้เบาหวานที่มีน้ำหนักเกินมากนะครับแล้วก็ใช้ยาตัวเดียวแล้วก็ยังไม่สามารถลดน้ำหนักได้ตามเป้าที่เราต้องการผมก็ใช้ combination ของสองยาสองกลุ่มนี้ด้วยกันนะครับหรือแม้แต่เป็น เอ เอส ซี วี ดี แล้วเนี่ยถ้ายังคิดว่าใช้ยาตัวหนึ่งแล้วยังคุมน้ำตาลไม่ดีหรือว่าน้ำหนักเกิน ก็ผมก็ใช้ยาสองกลุ่มนี้ร่วมกันได้บ่อยนะครับ
ครับอาจารย์ครับก็งั้นก็คงมาถึงสุดท้ายนะครับอยากให้อาจารย์ช่วยฝาก practical point นะครับสำหรับ คุณหมอทั่วไปหรือว่าคุณหมอ cardiologist หรือ endocrinologist ที่ดูแลผู้ป่วยเบาหวานในปัจจุบันนะครับ
ครับผมว่าการรักษาเบาหวานเนี่ยพวกนี้เป็น lifelong disease นะฮะสิ่งที่สำคัญนะครับเราควรจะเป็น patient centric นะครับหมายความว่าไงหมายถึงว่าคนไข้ควรจะต้องมีบทบาทในแง่ของการรักษานะครับนะให้คนไข้ช่วยกันตั้ง target of treatment นะมี goal of treatment และรวมถึง choice ของ agent ต่างๆเดี๋ยวนี้คนไข้ส่วนใหญ่ก็จะมีความรู้นะครับงั้นเวลาเราจะให้ยาอะไรหรือตั้งเป้าในการรักษาอะไรคุยกันกับคนไข้นะครับให้มีส่วนร่วมกันแล้วเขาก็จะพยายาม get to the goal ของการรักษา ซึ่งแน่นอนพวกนี้เป็น individualized นะถึงแม้ guideline จะบอกว่ายาตัวนี้ดีกว่ายาตัวนี้นะครับแต่แน่นอนมันก็ไม่ได้เหมาะสมสำหรับคนไข้ทุกๆคนเหมือนกัน นี่คือข้อที่หนึ่งนะครับก็คือ patient centric กับ individualization อันที่สองคือเรื่องของ holistic management แต่ผมว่าปัจจุบันเนี่ยทุกคนก็จะรู้จักเรื่องของ holistic ดีขึ้นว่าไม่ใช่เป็นไกเอ่อ glucose centric อย่างเดียวนะครับเราต้องควบคุมปัจจัยสิ่งอื่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความดันไขมันน้ำหนักตัวนะครับแล้วก็เรื่องของ screening complication ซึ่งถ้าเราได้ early treatment ในกรณีที่เกิด complication แล้วก็จะป้องกันเรื่องของ morbidity กับ mortality ตาม ครับ
ครับอาจารย์ก็เรื่องเรื่อง patient centric นี่น่าสนใจมากครับอาจารย์ก็คือว่าผมคิดว่ามันก็เป็น key สำคัญของการดูแลผู้ป่วย holistic นะฮะในปัจจุบันเนี่ยอย่าง เอ ซี ซี ล่าสุดเนี่ยก็จะมีการกล่าวถึงเรื่องของ shared decision making ซึ่งซึ่งผมคิดว่ามันก็เป็นประเด็นที่อาจจะได้ใช้เหมือนกันในคนไข้เบาหวาน อาจารย์พอจะยกตัวอย่างกรณีศึกษาที่ที่อาจารย์ประทับใจเกี่ยวกับเรื่องของ patient centric ในการดูแลผู้ป่วยเบาหวานอย่างสักกรณีให้ให้สักหน่อยได้ไหมครับอาจารย์
ดังที่เมื่อกี้ผมกล่าวไปแล้วนะว่าควรจะมีอะไรที่ให้คนไข้ร่วมตัดสินใจไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายของการควบคุมของน้ำตาลนะเช่น เอ วัน ซี นะครับงั้นบางครั้งเราจะบอกคนไข้ว่าเอ วัน ซี เจ็ดจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะครับแต่คนไข้ก็จะมี excuse ของเขาเขาจะรู้ตัวว่าในช่วงเวลานี้เขาจะเกิดทำอะไรช่วงเวลานี้เป็นยังไงงั้นเพราะฉะนั้นถ้าเราได้มีการคุยกันแล้วก็ accept อะไรบางอย่างผมว่าโอเคนะครับอีกการหนึ่งคือเรื่องของการเลือกใช้ยาหลายครั้งผมจะบอกคนไข้ว่ายา เอส จี แอล ที ทู inhibitor เนี่ยเหมาะสมกับคุณมากที่สุดเพราะว่าคุณมีภาวะเรื่องของ เอ เอส ซี วี ดี คุณมีเรื่องของ ซี เค ดี นะครับแต่พอเราใช้ไปสักระยะหนึ่ง คนไข้เดินมาบอกเราเลยว่าครั้งต่อไปไม่ขอใช้ยาตัวนี้ใช่ไหมเราก็คุยว่าเกิดอะไรนะซึ่งน่าน่าน่าสนใจมากผมมีคนไข้ที่น้ำหนักลดลงเยอะมากเลยจากยา เอส จี แอล ที ทู inhibitor หายไปห้ากิโลซึ่งจริงๆเขาอ้วนมากอยู่แล้วนะฮะเขาน้ำหนักแค่ลดลงไปห้ากิโลนี่เราก็ happy นะกับน้ำหนักตัวที่เขาลดลงแต่เผอิญทั้งสองรายเป็นผู้ชายทั้งคู่เลยนะฮะพอน้ำหนักเขาลดลงจนเหลือแค่ท้วมๆเนี่ยเขาก็จะไม่มีความสุขแต่จริงๆเราก็คุยกับเขานะฮะว่ามันมีประโยชน์กับหัวใจของคุณมีประโยชน์กับไตของคุณแต่เขาก็บอกว่าถ้าหมอจะให้ผมผมก็อาจจะไม่ได้กินนะครับเพราะฉะนั้นคือเราเราจะคุยกันจนเข้าใจแล้วผมก็เลยให้เวลาเขาลองไปศึกษาดูนะครับแล้วถ้าเกิดเขาคิดว่ามันเอ่อมันมีประโยชน์เขาเรากลับมากินใหม่นะคนไข้สองรายนั้นนะนะมีหยุดไปประมาณเกือบปีหนึ่งนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้ข้อมูลตรงนี้จากเพื่อนเขาจากคนอื่นมากขึ้นเขาก็กลับมาหาเราว่าโอเคเขาสนใจที่จะทานบางครั้งจริงๆคนไข้ไม่ได้เชื่อหมอมากกว่าเชื่อเพื่อนๆหรือว่าเชื่อเชื่อในไลน์กลุ่มนะบางทีเราคิดว่าคนไข้จะต้องเชื่อหมอเสมอเพราะว่าหมอเป็นคนรักษาเขานะครับถึงแม้เราให้ข้อมูลเขาต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีความรู้รอบรอบด้านนั้นผมว่าการที่ได้คุยกันแล้วก็การที่ให้คนไข้เนี่ยแชร์ความรู้สึกของเขาแล้วก็เอ่อมันจะช่วยทำให้การรักษาเนี่ยได้ถึงเป้าหมายหลายครั้งที่เราจ่ายยาไปเราไม่รู้หรอกว่าคนไข้รับประทานหรือเปล่าหรือคนไข้ฉีดยาหรือเปล่าเพราะหลายคนก็ไม่อยากจะแบบเกรงใจหมอไม่อยากบอกหมออะไรเงี้ยแต่ถ้าเรามีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับคนไข้นะครับแล้วให้คนไข้กล้าบอกในสิ่งที่เขาปฏิบัติจริงๆเนี่ยผมว่ามันจะเกิดประโยชน์สูงสุดในการรักษา
จริง โอ้ครับอาจารย์สุดยอดมากครับ very practical นะครับแล้วก็ก็อาจารย์ก็สรุปทุกอย่างได้อย่างเอ่อ smooth มากเลยนะครับก็งั้นก็เอ่อวันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์ชัยชาญอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณนะครับอาจารย์ครับขอบคุณ
ครับสวัสดีครับ
สำหรับช่องทางการติดตามรายการ Practical Point ย่อยมาแล้ว Podcast นะครับคุณผู้ฟังสามารถติดตามได้ทาง SoundCloud นะครับ Apple Podcast Spotify และทาง YouTube นะครับ episode ใหม่จะถูก publish บนเพจ ไลน์ Official Account ของ Thai Heart นะครับผู้ผู้ฟังสามารถกดติดตามรายการของเราได้ในทุกๆช่องทางเพื่อไม่ให้พลาด episode ใหม่ๆสำหรับ episode หน้าจะเป็นเรื่องอะไรแขกรับเชิญพิเศษท่านใดต้องติดตามต่อไปนะครับ
Practical Point ย่อยมาแล้ว Podcast ให้เรื่องหัวใจเป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณ